ดูด่วนบุรีรัมย์เสริมโหดแถมยิงแหลกเวียดนามเจอดีแน่ ส่วนเมืองทองลุ้นฤดูกาลหน้าวิลเลียนพ็อปผนึกกำลังเมลวิน เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกขอไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลลีกครับ รอบรองชนะเลิศกันหน่อย ในที่สุดก็ได้คู่ชิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะชิงกับลำพูนวอริเออร์นะครับ จะไปเตะกันที่สนาม BG นะครับ ซึ่งในเกมที่รอบรองบุรีรัมย์เจอกับหนองบัวเนี่ยสู้กันไม่ได้นะครับ บอลคนละชั้น บอลคนละเรื่องครับ ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยสามารถผ่านเข้าไปชิงได้ในวันที่ 31 พฤษภาคม โดยรอบรองบุรีรัมย์เนี่ยถล่มหนองบัวไปยับเยินแบบ 7-0 แบบขาดลอย คือต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์แข็งแกร่งจริงๆ แข็งแกร่งมากครับคุณผู้ชม เกมรุกเนี่ยถ้าเกิดคมๆหน่อยยิงได้เป็น 10 นะครับคุณผู้ชม ส่วนหนองบัวเนี่ยผมบอกเลยว่าใจนักเตะคือไม่ได้แล้วอ่ะ คือใจ แบบลงไปก็พร้อมโดนอ่ะพูดตามตรง ก็แฟนหนองบัวน่าจะแบบ เสียความรู้สึกเหมือนกันนะ2 นัดโดนบุรีรัมย์ไป 14 ลูกอ่ะ จริงๆก็ น่าจะสู้ให้ดีกว่านี้สักหน่อย รู้อยู่แล้วว่าแพ้แต่โหลงไปคือแบบเห็นได้ชัดว่าแพ้ตั้งแต่ลงไปจริงๆอ่ะต้องยอมรับบุรีรัมย์เขาโหดจริงนะครับ 14 ลูก 2 นัด 7 ลูกในวันนี้คือเหมือนบุรีรัมย์ได้ซ้อมใหญ่ ก่อนจะไปเจอกับกงอันฮานอยในช่วงสุดสัปดาห์นี้คุณผู้ชม พูดง่ายๆว่าอาการชนะ 7-0 เนี่ยนอกจากจะทำให้บุรีรัมย์เข้าชิงอ่ะผมว่าจะทำให้บุรีรัมย์เนี่ยมีความมั่นใจจริงๆในการเจอกับกงอันฮานอยกลางสัปดาห์นี้เพื่อที่จะเป็นแชมป์สโมสรอาเซียน แต่ก็บอกเลยว่าการเจอกงอันฮานอยอ่ะมันจะต่างกับการเจอทีมไทยลีกอ่ะ ทีมไทยลีกนะเวลาเจอบุรีรัมย์อ่ะไม่มีใครเข้าถึงตัวบุรีรัมย์ไวเลย แถมหมดแรงง่ายอีกเล่นรอโดนแบบนี้บุรีรัมย์บอกหวานเจี๊ยบแต่พอไปเล่นต่างประเทศเนี่ยอย่างกงอันฮานอยเนี่ยเขาจะเข้าถึงตัวบุรีรัมย์ไว นะครับมันก็เลยทำให้บุรีรัมย์เนี่ยดูเจองานยากกว่าการเล่นไทยลีกนะครับซึ่งแต่ผมคิดว่าในเกมที่จะเจอกับกงอันฮานอยเนี่ย ออสมาลอสก็เตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมจัดชุดเต็มดีออนคูบิสโซลี่คิสพิมนี่ อาจจะเห็นโกอันลันเขาสิทธิ์ธีรทรบุญมาทันขยับไปยืนแบ็กซ้ายก็ได้ จัดเต็มครับโดยทางฝั่งของออสมาลอสเขาบอกเลยว่า ในเกมชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเนี่ย ตอนนี้ให้นักเตะทุกคนได้พัก และจะ พาบุรีรัมย์คว้าแชมป์อาเซียนให้ได้การชนะหนองบัว 7-0 สร้างความมั่นใจให้กับบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีได้เห็นนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ณัฐกรลงไปยิงได้ เขาไม่กลัวกงอันฮานอยเลยแม้มาโน่จะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ต่างๆนั่นมันก็เรื่องของมาโน่บุรีรัมย์มีความแข็งแกร่งเวลาลงเล่นในบ้านไม่กลัวใครเดี๋ยวได้รู้นี่เอาสิครับออสมาลอสก็ฝากข้อความไปถึงมาโน่เหมือนกัน ฝากข้อความไปถึงเวียดนามว่าโอ้มาโน่เป็นทีเด็ดเดี๋ยวเจอออสมาลอสแล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยที่เล่นในบ้านเนี่ยจัดการติดตามกันนะครับคุณผู้ชมบุรีรัมย์ยังอยู่ในเส้นทางลุ้น4แชมป์โอ้โห ถ้าเกิดสมมุติบุรีรัมย์ปีนี้ได้ทั้ง4แชมป์นะ ต้องยอมรับว่าพวกเขา แข็งแกร่งจริงๆนะครับเดี๋ยวรอดูตอนนี้เนี่ยกงอันฮานอย เมืองทองแล้วก็ลำพูนเนี่ย นี่คือ สิ่งที่จะมาขวางทางบุรีรัมย์ ดูว่าจะมีทีมไหนขวางทางได้หรือเปล่ากับฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงสุดๆของตอนนี้อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าจะมีสิ่งที่ขวางทางบุรีรัมย์ก็เรื่องเดียวคือเรื่องล้าเตะถี่เจอโปรแกรมแบบโหดๆแต่ผมรู้สึกว่า บุรีรัมย์อ่ะ ถ้าเกิดเจอทีมในไทยลีกอ่ะไม่ต้องกลัวล้าเพราะว่าทีมจากไทยลีกอ่ะ ไม่ผมเห็นหลายๆทีมเขาไม่ได้มาบีบใส่บุรีรัมย์ก็เล่นเหมือนซ้อมรออ่ะแต่ถ้าเจอทีมต่างประเทศเนี่ยอันนี้ล้าจริงอันนี้ยอมเลยใช่ปะล่ะนะครับก็ติดตามกันโอ้โหกลางสัปดาห์นี้มันครับบุรีรัมย์กงอันฮานอยเดือดแน่นอกจากนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหขยับเสริมทัพทีเนี่ยเป็นข่าวฮือฮาครับคุณผู้ชมล่าสุดบุรีรัมย์กำลังจะได้ตัว เชนแพท ตินาม่านะครับนี่เป็นแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญคนนี้เนี่ย พูดง่ายๆว่า มาจากยุโรป เพราะเขาเป็นนักเตะอินโดนีเซียที่ อินโดนีเซียดึงมานะครับโอ้โหคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโปรไฟล์อย่างโหด เคยเล่นทีมดังในลีกเนเธอร์แลนด์นะครับอย่างอาแจกอูเทค แล้วก็ ไปเล่นในลีกเบลเยียมกับทีม KAS เป็น ซึ่งลงเล่นไป 23 นัดรวมทุกรายการนะครับคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนี่คือแบ็กตัวหลักของอินโดนีเซียแถมเป็นแบบอารมณ์ดีออนคูอารมณ์แบบยุโรปอาเซียนแล้วพวกนี้มาเล่นไทยลีกเนี่ยสบายเลย คือถ้าเอายุโรปอาเซียนมาเนี่ย ที่เขาใช้สัญชาติอาเซียนแต่ส่วนใหญ่เขาเล่นในยุโรปเนี่ยพวกนี้คือปรับตัวได้ง่ายมากยกตัวอย่างดีออนคูนิวเอเทลิต แพสทริกสตราอะไรพวกเนี้ย คือเอามาแล้วใช้งานได้เลยอันนี้ของดีผมเชื่อว่าน่าจะเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็มาแย่งตำแหน่งกับสัสลักไหประโคน สนุกแน่นอนนะครับโอ้โหเสริมมาแต่ละคนและทีมไหนจะไปสู้นะครับคือยิ่งเสริมยิ่งเกรดยิ่งโปรไฟล์ดี ลองคิดภาพนะขวาดิออนคูซ้ายเชนพาตินามาซึ่งแต่ละคนเคยมีประสบการณ์ในลีกยุโรปทั้งนั้นและอย่างเป็นโควต้าอาเซียนด้วย ประตูนิวเอเทลิตไหนกองหลังที่กำลังจะได้มาใหม่ ทั้งเอเลียสชินภัทรและตัวต่างชาติอีกกองหน้าอีกโอ้โหส่วนเรื่องราวของดิออนคูกับเซเรโซโอซาก้านะครับก็มีข่าวว่าทางฝั่งเซเรโซโอซาก้า ให้ความสนใจ ผมไปดูมาว่าข่าวเนี่ย มันเกิดจาก อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันเกิดจากการที่เซเรโซเนี่ยเขาปรับระบบเว้ย ปรับ ไปเล่นเป็นหลัง3ใช้วิงแบ็ก ซึ่งดิออนคูเนี่ยเขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นทั้ง วิงแบ็กขวาและก็เซนเตอร์ฝั่งขวาได้ และบวกกับปาปาสเนี่ยเคยร่วมงานกับดิออนคูเหมือนชอบตั้งแต่สมัยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่ดีลของดิออนคูกับเซเรโซผมก็ยังมองว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีนะ เพราะเดี๋ยวเซเรโซเขาก็ไปดึงเด็กนักเตะมหาลัยขึ้นมาเล่น อ่ะก็รอติดตามโอกาสมันก็เป็นไปได้แหละแต่ผมรู้สึกว่า มีโอกาสที่จะเห็นดิออนคูอยู่กับบุรีรัมย์ต่อเหมือนกันนะ ผมว่าดีลนี้อาจจะเป็นให้ความสนใจแต่อาจจะเกิดขึ้นยากอยู่เพราะจะดึงดิออนคูเนี่ยไม่ได้ดึงฟรีนะต้องทุ่มงบประมาณแล้ว เซเรโซช่วงหลังเขาก็ไม่ค่อยทุ่มเท่าไหร่เขาก็จะไปเน้นเอาเด็กมาปั้นนะครับประมาณนี้แล้วกันอ่ะก็รอดูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โห ขยับแต่ละทีเนี่ยตลาดสะเทือนครับอ่ะ เราติดตามกลางสัปดาห์นี้มันแน่นอนนะครับจากนั้นไปอัปเดตเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมก่อนจะลงเล่นฟุตบอล FA คัพรอบชิงชนะเลิศนะครับ ที่จะเจอกับทางฝั่งของบุรีรัมย์ โอ้โหนี่คือเกมที่แฟนบอลเมืองทองนักเตะเมืองทองเฝ้ารออยากจะล้มบุรีรัมย์และเป็นแชมป์ให้ได้นี่คือแชมป์ที่ไม่เคยได้นะสำหรับเมืองทองคือ FA ครับกระแสเกมนี้ดีมากนะครับบัตรเข้าชมทางฝั่งเมืองทองถูกจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแฟนบอลมากันเต็มอัปเดตนักเตะกันหน่อยอัพบอสเนี่ย ตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วนะครับหลังจากเดินทางกลับไปทำธุระมาแป๊บหนึ่งกลับมาซ้อมแล้วก็จะฟิตพร้อมในการที่จะเจอกับบุรีรัมย์แน่นอนเช่นเดียวกับฮงมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยทำให้ไม่ได้เห็นภาพซ้อมแต่ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมแล้วเหลือเวลาอีกประมาณ1สัปดาห์ก็จะพร้อม นี่อัปเดตส่วนคนอื่นพร้อมหมดนะครับยกเว้นแค่ทิสตองโดที่ไม่ได้อยู่กับทีมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนแล้ว ปรเมศคคณะเมลวินโรบัก พิชาอุทาสรวิทย์พานทอง ทรงวุฒิกิติพงศ์ภูแถวเชือกพร้อมหมดเมืองทองจัดเต็มได้เลยครับไม่ต้องกลัวอะไรใส่กันเกินร้อย ขณะที่เรื่องราวของเมืองทองผมบอกเลยว่าหลังจบ ฟุตบอล FA คัพรอบชิงชนะเลิศ เราจะได้เห็นข่าวของเมืองทองเยอะมากส่วนตัวผมแนวโน้มเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับรอติดตามเดี๋ยวหลังจบ FA คัพเมื่อไหร่เดี๋ยวผมอัปเดตให้เลยครับคุณผู้ชมนะ ทั้งหลายๆเรื่อง อนาคตโค้ชจีโน่ พิชาอุทายังไงเสริมใครมาบ้างเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังกัน ส่วนตอนนี้มีเรื่องราวที่น่าจะทำให้แฟนบอลเมืองทองยิ้มได้เกี่ยวกับอนาคตของวิลเลนพ็อปนะครับล่าสุดพี่เป้นะครับได้ให้ข้อมูลมาพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาเขาบอกว่าตอนนี้ข่าวดีคือวิลเลนพ็อปเนี่ย จะสามารถกลับมาซ้อมกับเมืองทองในช่วง pre-season ได้แล้วหลังจากอาการบาดเจ็บดีขึ้นเขาเจ็บภายในนะวิลเลนพ็อปและก็ยังมีสัญญาอยู่กับเมืองทอง ซึ่งผมคิดว่าวิลเลนพ็อป ถ้าดูจากข้อมูลที่พี่เป้ให้มาน่าจะกลับมาช่วยเมืองทองในฤดูกาลหน้าครับเพราะเขาเพิ่งเจ็บมาการจะ ย้ายไปทีมอื่นผมว่ายากเพราะว่าทีมอื่นคงไม่กล้าเสี่ยงหรอกกับการที่นักเตะคนหนึ่งเจ็บไปตั้ง 5-6 เดือนไม่ได้เล่นเลยและอีกอย่างสัญญายังอยู่กับเมืองทองเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสได้เห็นวิลเลนพ็อปกลับมาลงสนามนะครับในฤดูกาลหน้าแต่ก็ต้องดูด้วยว่าสภาพวิลเลนพ็อปเป็นยังไง ไม่รู้ว่าการบาดเจ็บตรงนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างกับเจ้าตัวก็เดี๋ยวรอชมฟอร์มในการ pre-season หรือฝึกซ้อมแล้วกันนะครับรวมไปถึงเมลวินรอดินเซนที่หลายคนเนี่ยอยากเห็นอยู่ต่อกับเมืองทองแนวโน้มก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะรั้งเมลวินไว้คือเมลวินน่ะหมดสัญญากับเมืองทองเสร็จปุ๊บต้องกลับ BG ก่อนใช่ไหมแต่เขาก็หมดสัญญากับ BG เหมือนกันและ BG เนี่ยก็ไม่ได้ต่อเมลวินแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมที่จะสามารถคุยกับเมลวินได้เลยคือเมืองทองและตอนนี้มีการเจรจา เป็นที่เรียบร้อยเขาบอกว่าเมลวินมีความสุขที่อยู่กับเมืองทองมากๆตอนนี้อาจจะต้องคุยเรื่องของค่าเหนื่อยต่างๆถ้าลงตัวปุ๊บมีโอกาสซึ่งแนวโน้มทิศทางดี ปีหน้าเราลุ้นนะครับมีโอกาสได้เห็นแนวรุกของเมืองทองเนี่ยเมลวินผสานวิลเลนพ็อป แล้วก็มีโรบักมีคาคณะ ก็น่าติดตามนะส่วนปรเมศ อาจวิไลเดี๋ยวรอลุ้นมีโอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับนะแล้วเขาบอกว่าถ้าปรเมศไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาแทนแน่นอนจะดึงคนใหม่มา อ่ะก็อัปเดตประมาณนี้เรื่องราวของเมืองทองเดี๋ยวอัปเดตเต็มๆหลังจบโปรแกรม FA ครับนะครับเดี๋ยวไปลุ้น FA ครับรอบชิงก่อน เมืองทองใส่ให้เต็มนะเจอกับบุรีรัมย์จริงอยู่เป็นงานที่ยากแต่ปีนี้มันก็เห็นแล้วนิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูลได้คริสตัลพาเลซล้มแมนซิตี้ได้ อินเตอร์ชนะบาร์ซ่าได้ ในรอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชม ขอแค่เมืองทองส่ง ใส่เกินร้อยวิ่งเต็มที่เข้าถึงตัวก็มีโอกาสได้หมดแต่ถ้าเกิด เมืองทองไปเล่นแบบ รับเล่นแบบไม่เข้าถึงวัยรอเล่นรอโดนอ่ะโดนแน่แต่ถ้าเกิดเล่นมีความกระหายมี passion วิ่งใส่วิ่งใส่ มีโอกาสที่จะชนะบุรีรัมย์เหมือนกันก็รอติดตามนะครับนี่เป็นการอัปเดตเรื่องของเมืองทองจากนั้นก็ไปพูดถึงเรื่องของเจริญศักดิ์กันหน่อย เหลือเชื่อว่าจะเป็นดราม่านะครับผมว่าคนไทยก็ดราม่ากันง่ายจนเกินไปคือมันมีดราม่าหลังจากที่น้องเชอแตมเนี่ยเขาไปโพสต์เรื่องของว่าเจริญศักดิ์เนี่ยมาส่งกำลังใจให้ทีมพลังการ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่า เจริญศักดิ์เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีเขาก็ส่งใจเชียร์ให้กับพลังการนะครับแล้วเจริญศักดิ์เนี่ยอัปเดตข้อมูลนะเท่ไม่ได้เป็นคนทักไป แต่สโมสรเนี่ยเป็นคนขอให้เท่เนี่ยส่งกำลังใจให้พลังการซึ่งมันก็เรื่องปกติเท่ไม่ได้ทักไปเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องดราม่าเพราะว่าเจริญศักดิ์เขาส่งกำลังใจเชียร์พลังการมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องไปดราม่าทุกเรื่องก็ได้อ่ะก็ส่งกำลังใจเชียร์ให้เจริญศักดิ์เหมือนกันนะในการลุ้นลงสนามกับเซเรโซตอนนี้หายเจ็บกลับมาแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะได้ลงเล่นในฟุตบอลถ้วย ในช่วง สัปดาห์นี้นะครับสำหรับเจริญศักดิ์แล้วก็เซเรโซโอซาก้านะอ่ะเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมคลิปนี้จัดให้เต็มๆและคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรนเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรนเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ